สวัสดีค่ะ ช่อง Kids Snook มาแล้วนะคะ ตอนนี้ก็อยู่กับแม่แอน กับน้องเอ เจ๊แอนะคะเนี่ยทุกคนดูยังไม่เปิดเทอมเลย ยังไม่เปิดเทอมเลย แต่ลองชุดวันหนึ่งสี่รอบห้ารอบ เดี๋ยวก็ลองชุดนักเรียน เดี๋ยวก็ลองชุดลูกเสือ โอ้ยอยากเปิดเทอมแท้ๆ มันเป็นยังไงแอ บอกความรู้สึกสิ ฮะ
มันดี
คือความหมายก็คือว่าเห่อชุดใหม่เพราะตอนเรียนอยู่ประถมอ่ะมันเป็นแขนสั้นไม่มีเนคไทใช่ไหมล่ะ คราวนี้พอมาอยู่ม.1แล้วน่ะเขาก็เปลี่ยนแบบฟอร์มคือเสื้อแขนยาวมีเนคไทใส่เข็มขัดแบบนี้ ก็เลยเห่ออยากให้เปิดเทอมเร็วๆ <laughs> ความหมายคือเห่อชุดใหม่นั่นเองใช่ไหมเดี๋ยวพอเปิดเทอมจริงๆก็ตื่นเช้าจะตื่นเช้าไหมอ่ะฮะ
ตื่นเช้าค่ะ
ตื่นเช้าขึ้นรถตู้ไหม
ขึ้น
แต่วันแรกนะคะวันแรกที่เปิดเทอมคือวันที่13พฤษภาสงสัยจะต้องได้ไปกับตองอะ
ทำไมได้ไปกับตองอ่ะ
เอาก็แม่ไปธุระไงแม่บอกแม่ไปขอนแก่นแต่เช้าได้ไหมอะ
ได้ไหม
ฝากไปตอนเช้าได้ไหม
ฝากไปตอนเช้าได้ไหม เดี๋ยวไปบ้านตอง แม่จะไปขอนแก่น
ฝากตอน
ไม่ให้ถามแม่เธอก่อนไม่ใช่ให้เธอ
ฝากตอนเช้า ฝากตอนเช้าหนึ่งวันแค่ตอนเช้า
ฝากตอนเช้าหนึ่งวัน
ตอนเย็นก็ขึ้นรถตู้กลับเหมือนเดิม
ใช่ตอนนี้ก็ขึ้นรถตู้กลับเหมือนเดิมโอเอาเลยค่ะแม่
อ๋อ <laughs> อ่ะโอเคไปละค่ะบ๊ายบายทุกคนความเห่อของหญิงแอร์
จะขอไปด้วย
เห่อมาก